ลาปิดต้อง กดให้มัน unlock เราถึงจะเพราะว่าถ้าตอนนี้มันเขี้ยวมันลงมาอยู่มันปิดไม่ได้
อ่า โอเค
ก็กด unlock ทีนึง
กดตัวนี้อีกทีเพื่อที่จะปิด
พอ unlock ใช่พอ unlock เสร็จแล้วเราก็ปิดได้
โอเคครับ
ล็อกแล้ว
อ๋อจริงนะมันเป็นการป้องกันว่าเผื่อลืมไว้แล้วดันไปเลย ผม get ละ ซึ่งจริงๆไม่ใช่หรอก ที่เขาทำมาแค่นั้น นี่เป็นชุดสีขาวนะครับ
งูไม่ต้องหมุน
นี่
ด่างทั้งตัวเป็นด่างขาว
เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์แช่ออนเซ็นครับเดี๋ยวจะพาพี่กัมเบอร์นะครับผมไปล้วงทุกความลับของพี่กัมเบอร์ไปทำความรู้จักกับพี่กัมเบอร์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ
พี่ออนเซ็นครั้งแรกของพี่
สดชื่นมากเลยครับผมต้องเรียกว่า